ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ ยี่สิบสอง หน้าที่สี่ ข้อที่ห้า เรื่องรักษาพรหมจรรย์ไว้ด้วยน้ำตา ภิกขุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใด จะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตาม แม้จะทุกข์กายทุกข์ใจ ถึงน้ำตานองหน้าร้องไห้อยู่ ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ก็มี ข้อที่น่าสรรเสริญเธอ ให้เหมาะสมแก่ธรรมะ ที่เธอมีในบัดนี้ มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ หนึ่ง ธรรมะที่ชื่อว่าศรัทธา ในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ สอง ธรรมะที่ชื่อว่าหิริ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ได้มีแล้วแก่เธอ สาม ธรรมะที่ชื่อว่าโอตตัปปะ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ได้มีแล้วแก่เธอ สี่ ธรรมะที่ชื่อวิริยะ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ได้มีแล้วแก่เธอ ห้า ธรรมะที่ชื่อว่าปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ได้มีแล้วแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใด จะเป็นภิกขุ หรือภิกขุณีก็ตาม แม้จะทุกข์กายทุกข์ใจถึงน้ำตานองหน้า ร้องไห้อยู่ ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อยู่ได้ก็มี ข้อที่น่าสรรเสริญเธอให้เหมาะสมแก่ธรรมะที่เธอมีในบัดนี้ ห้าอย่างเหล่านี้แล